พาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดนาปดของจังหวัดตรัง เดี๋ยวจะพาเดินชม ช็อป ชิม สินค้าของตลาดต้องชม เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ดูการจับจ่ายใช้สอย ความคึกคักของตลาดต้องชม และที่นี่รับสแกนผ่าน e-payment หรือ คิว อาร์ Code ที่เพื่อนๆเรียกกันง่าย และสะดวกมากๆเลย ตลาดต้องชมที่นี่จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย ตลาดนาปดอยู่ที่อำเภอนายงจังหวัดตรัง มีของขายเยอะมาก น่ากินสุดๆ มีทั้งของทานเล่นหรือจะเป็นของพื้นเมืองของชาวตรัง ผักและอาหารทะเลสดก็มีให้เลือก โห เยอะอะไรเนี่ย ใครกำลังหาตลาดในจังหวัดตรัง ที่มีของขายเพียบแบบนี้ ต้องที่นี่เลย ตลาดนาปด เปิดทุกวันอังคาร พฤหัส และวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม รวมของดีชาวตรังไว้อยู่ที่นี่ ต้องมากันแล้ว ตลาดนาปดจังหวัดตรัง